สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้ากันอีกแล้วนะคะ พี่น้อง ตัดหญ้าให้วัวค่ะ บรรยากาศที่ตัดหญ้าให้วัวนะคะ ค่ะ เตรียมรถมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะดูข้าวเราดำไว้เป็นยังไงมั่งโอ้ยน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้วพี่น้อง ตัดข้าวกันค่ะ ตัดหญ้ากันค่ะพี่น้อง เอารถมาสองคัน โอ้ยเดี๋ยว ตัดใบกล้วยก่อนนะพี่น้อง ทำไมถึงเหี่ยวอย่างนี้ ตัดใบกล้วยก่อนเด้อ โอ้ยมีด ทำความสะอาดต้นกล้วยก่อน ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ตัดหญ้าให้วัว บรรยากาศ บ่าย4 โมงเย็น 4 โมงเย็นก็มาตัดหญ้าให้วัวนะคะ ตัดใบตองด้วย เดี๋ยวเอาใบตอง ไปปิ้งปลาส้ม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยค่ะ เอามาตัดหญ้านะคะ แดดแดดแดด 4 โมงแล้วยังแดดอยู่เลย ตัดหญ้ากันค่ะ นาเรายังดำยังไม่เสร็จเลยนะคะพี่น้อง วันนี้เรายังดำอยู่ ดำยังไม่เสร็จ นั้นเราตัดข้าว นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถอนกล้ามาดำ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตัดหญ้าให้วัวค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ ขอชื่อสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ โอ้กี่นาทีแล้วพี่น้อง แดดแดดแดดร้อน แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้แดดพี่น้อง บังแดดกันเด้อ <laughs> เอาใบตองบังแดดพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกัน แดดแล้วแดดแล้ว หาที่อยู่ร่มอยู่ก็ไม่มีแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน โอ้ยแดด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 แรงมากพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ มาดูท้องฟ้า ฟ้าเปิดมาก ฟ้าสูง ฟ้าใส ฟ้าแจ่มเลย ฟ้าแจ่มมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ